อาจารย์เอ๋ตัวเอง
Surprise, motherfucker.
กระตุกจิตกระชากใจเลยใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกนี้ อันนี้จะมาทำอะไรฮะ วันนี้จะมาสอนธรรมะแบบกระตุกจิตกระชากใจ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้เจริญทุกท่านเฮ้ยพิมพ์ให้มันดีๆนะใครพิมพ์ไม่ดีระวังจะตกนรกนะไอ้พวกนี้คอมเมนต์นู่นนี่นั่นเยอะเย้ยเยอะเย้ยมาทำเป็นหัวเราะเก่งเจ๋งเหรอฮะเก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอเองพวกเองเก่งพวกเองเจ๋งเหรอวะฮะบอกให้ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจพวกอ่อนแอ เป็นคนโง่หรือเปล่าเป็นคนโง่หรือเปล่าถ้าเป็นคนโง่วันนี้อยู่ในไลฟ์นี้ไม่ได้นะ กลับบ้านไปเลยเราดูให้ดีวันนี้เรามี double เขียง double เฟย double เฟย double เฟยด่าผมแบบกระตุกจิตกระชากใจหน่อยยีสั้น ปกติเนี่ยถ้ามองเห็นไหมมองเนี่ยมอง double เขียงเรามีหนึ่งเขียงอันนี้เขาเรียกว่าจูบเขียงเนี่ยอันนี้เรียกจูบเขียงส่วนเนี้ย อันนี้เรียกเลียเขียง
This is not okay. This needs to stop now.
ธรรมะเนี่ยไม่มีคำปลอบใจนะทุกคน ธรรมะที่แท้จริงไม่มีคำปลอบใจทุกวันนี้ทุกคนชอบฟังใช่ไหมธรรมะแบบมีคำปลอบใจอย่างเช่นแบบเขาไม่ได้ให้ความหวังมีแต่เราเนี่ยแหละที่ขาดหวังไปเองอันน่าเจ็บไปอีกหนึ่งดอกยังไงล่ะจะเอ๊ะตัวเองเจ็บหรือเปล่าเนี่ยก็เจ็บใจที่รักพังเจ็บจังที่รักเธอฮันแน่เจ็บอีกหรือเปล่าล่ะยี่ถ้าน้ำตายังเช็ดให้กันไม่ได้ก็อย่ามาทำให้เราต้องร้องไห้อีกเลยฮันแน่ชอบหรือเปล่าเจ้าตัวเองอย่างงี้หรือถ้าไม่ต้องฆ่าฉันด้วยปืนหรอกที่รักแค่เธอบอกไม่รักสักพักฉันก็ตายอันนี้เจ็บหรือเปล่าตัวเอง หรือเราชอบโพสเฟซบุ๊กเวลาเศร้าอ่ะหรือยังไงเห็นค่าในวันที่สายคำขอโทษก็ไม่มีความหมายแล้วฮันเน่ตัวเองชอบโพสอย่างนี้ในเฟซบุ๊กกันหรือเปล่า หรือในทวิตเตอร์นะ ชอบเหลือเกินคำปลอบประโลมอยากให้เขาชมอยากให้เขาชมโพสต์เพื่อเรียกร้องความสนใจอันแน่รู้นะกินอาหารถูกหลักถึงอกหักก็แข็งแรงอันน่าคำปลอบประโลมแบบโกหกมากๆคนเห็นมึงบอกใช่ไหมฮะว่าธรรมะที่แท้จริงเนี่ยบางทีเขียนมั่วซั่ว เขียนมั่วซั่วนะแบบไม่ต้องฆ่าฉันด้วยหรอกที่รักแค่บอกไม่รักสักพักฉันก็ตายคำว่ารักมันคือประกาศนียสิทธิ์เหรอฮะนี่ไม่ใช่คำสาปกรีดแทงในแฮร์รี่พอตเตอร์นะรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าแฮร์รี่พอตเตอร์ บางคนไอ้ลิ้นเป็นไรอ่ะทุย โอเคค่ะโอเค ก็ ปกตินะคะปกตินะคะปกตินะคะ
どこ行くの？少し遠くまで置いてきたものは夢に。